ComputerScience กิจกรรมที่ สิบสาม ชิงช้าสวรรค์หรรษา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมเดิมก็คือกิจกรรมที่ สิบสาม นะคะ ชิงช้าสวรรค์หรรษานะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นการมาแนะนำในการทำข้อ สาม นะคะ เราไปดูข้อ สาม กันเลยค่ะ นักเรียนคะก็มาดูโจทย์กันเลยนะคะ ข้อ สาม นะคะ ชิงถ้าชิงช้าสวรรค์มีการตกแต่งใหม่นะคะ โดยวาดรูปสัตว์แต่ละตัวไว้ที่กระเช้าดังนี้นะคะ กระเช้าหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นรูปช้างนะคะ กระเช้าหมายที่มาหมายเลขสองนะคะ เป็นรูปยีราฟนะคะ กระเช้า หมายเลขสามเป็นรูปกระต่ายนะคะ กระเช้าหมายเลขสี่เป็นรูปเต่านะคะ กระเช้าหมายเลขห้าเป็นรูปแมวนะคะ กระเช้าหมายเลขหกเป็นรูปจระเข้นะคะอ่าเขาถามนะคะ จงเขียนโปรแกรมให้สัตว์แต่ละตัวนะคะ ขึ้นกระเช้าตามรูปให้ถูกต้อง โดยลำดับสัตว์แต่ละชนิดให้เข้าแถวตามภาพอ่าก็จะ สัตว์แต่ละตัวนะคะ ก็จะเข้าแถวเหมือน โจทย์ที่ผ่านมาเลยนะคะอ่าลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือกระต่าย ลำดับสองก็คือเต่า สามก็คือช้าง สี่แมว ห้าจระเข้ หกยีราฟนะคะ ก็จะขึ้นตามลำดับนี้ ทีนี้เราจะเขียนคำสั่งยังไงนะคะ ให้ ให้เอ่อให้สัตว์แต่ละตัวนะคะ ขึ้นตามลำดับตัวนี้นะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า เขาจะให้โจทย์มาอย่างนี้ คำสั่งแรกกระต่ายอยู่ลำดับแรก แต่กระต่าย จะขึ้น นะคะ จะขึ้นที่ไหนคะ อ่าขึ้นกระเช้าที่สามนั่นเองนะคะอ่าการหมุนเขาบอกว่าการหมุนของกระเช้าหรือว่าชิงช้าสวรรค์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนไปตามนี้อ่าทีนี้ลำดับที่หนึ่งกระต่ายจะไปขึ้น กับจะกระต่ายจะไปขึ้นกระเช้าที่สามนะคะ เราก็ต้องเลื่อนกระเช้าไปก่อนใช่ไหมคะอ่าคำสั่งที่หนึ่งนะคะ เราต้องเลื่อนกระเช้านะคะ เลื่อนกระเช้าก็คือ A อ่าเลื่อนกระเช้า ที่หนึ่งไปแล้ว เลื่อนกระเช้าที่หนึ่งไปแล้วนะคะอ่าทีนี้คำสั่งที่สอง นะคะคำสั่งที่สองจะมาอยู่ตรงนี้อ่ากระเช้าที่สองจะมาอยู่ตรงนี้นะคะคำสั่งที่สองนะคะเขาก็จะเลื่อนกระเช้าอีกรอบหนึ่งอ่าเลื่อนกระเช้า อ่า หนึ่งช่องนะคะทีนี้กระเช้าที่สามมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วกระเช้าที่สามอยู่ตรงนี้นะคะเราก็ ให้กระต่ายเจ้ากระต่ายนะคะขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้าก็คือคำสั่งขึ้นกระเช้าหรือคำสั่ง B นั่นเองนะคะอ่าเราก็เขียน B ไป B นะคะทีนี้ เจ้าเต่านะคะเจ้าเต่าอยู่ที่ลำดับที่สี่ใช่ไหมคะสี่ต่อจากสามตรงนี้แสดงว่าเราต้องเลื่อนนะคะเราต้องเลื่อนกระเช้าไปอีกหนึ่งช่องก็คือ A นะคะ A อ่าทีนี้ พอช่อง อ่ากระเช้าที่สี่มาอยู่ตรงที่จุดที่จะกระต่ายที่จะขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเราก็คำสั่ง ขึ้นกระเช้าของเต่าอ่ากระต่ายขึ้นไปแล้วนะคะเต่าก็ให้เต่าขึ้นไปนะคะทีนี้ให้เต่าขึ้นไปกระเช้าที่ สี่นั่นเองคำสั่งที่ให้ขึ้นกระเช้าก็คือคำสั่ง B นั่นเองนะคะคำสั่ง B ตัวนี้อ่า หนูก็ เลื่อนกระเช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะอ่ามาดูเดี๋ยวครูจะทำให้ ครึ่งหนึ่งตอนนี้เรา นำสัตว์นะคะขึ้นไปนะคะ สองตัวแล้วทีนี้ช้าง นะคะช้างมันอยู่หมายเลขหนึ่ง นะคะช้างมันอยู่หมายเลขหนึ่งมันวนไปฝั่งโน้นแล้วนะคะเราก็ต้องเลื่อนให้หมายเลขหนึ่งมาอยู่ตรงจุดนี้ อ่าตอนนี้สี่แล้วใช่ไหมคะแสดงว่าเราก็ต้องเลื่อนมาอีกกี่ครั้งคะสี่ ห้า หกแล้วก็หนึ่งแสดงว่าเราต้องเลื่อนกระเช้าไปทั้งหมดสามครั้งนั่นเอง เราก็เขียนไปเลยค่ะ อ่า A คำสั่งที่หก A คำสั่งที่เจ็ดก็คือ A เลื่อนคำสั่งที่แปดก็คือ A เลื่อนอีกรอบหนึ่ง นะคะอ่าเราก็เลื่อนมาถึงคำสั่งที่ เลื่อนกระเช้าที่หนึ่งแล้วเมื่อเมื่อกระเช้าที่หนึ่งมาอยู่จุดหมายนะคะเราก็สั่งให้ช้างนั้นขึ้นกระเช้าก็คือ B นะคะอ่า ทีนี้ ช้างก็ขึ้น กระเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมเหลือสามตัวสุด อ่าเราก็เหลืออยู่สามตัวสุดท้ายนะคะเราก็จะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำด้วยตัวเองนะคะทีนี้เราก็มาสังเกตนะคะตอนนี้ช้างมาอยู่ตรงจุดตรงนี้แล้วเห็นไหมกระเช้าที่หนึ่งนะคะกระเช้าที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ทีนี้ ไอ้เจ้าแมวมันอยู่ตรงไหนคะ เจ้าแมวอยู่ที่กระเช้าที่ห้าแสดงว่าเราต้องเลื่อนกระเช้าไปกี่ครั้งลูก อ่าเลื่อนกระเช้าไปกี่ครั้งคะดูนะ อ่าเลื่อนกระเช้าไปก็คือ เลื่อนอันนี้เลื่อนไปครั้งที่หนึ่งเลื่อนไปครั้งที่สองเลื่อนไปครั้งที่สามเลื่อนไปครั้งที่สี่ เลื่อนไปครั้งที่ห้าแสดงว่าเราต้องเลื่อน นะคะ กระเช้าเนี่ยไปถึงห้าครั้งถึงจะ ถึงจะหมุนกระเช้าที่ห้าเนี่ยมาอยู่ที่จุดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ให้แมวขึ้นไปหนูก็ต้องตรวจสอบไปเรื่อยๆนะคะอ่าหนูก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเขียนคำสั่งนะคะให้อ่าเจ้าแมวพวกเนี้ยเออไม่ใช่เจ้าแมวเจ้าสัตว์พวกเนี้ยเหลืออีกสามตัวนะคะสามตัวนี้หนูต้องพามันขึ้นกระเช้าให้ถูกต้องตามกระเช้าตามนี้นะคะอ่าเจ้าแมวขึ้นที่กระเช้าที่ห้านะคะอ่าเจ้าจระเข้กระเช้าที่หกนะคะเจ้ายีราฟกระเช้าที่ สองนั่นเองนะคะเราก็ต้องหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็วางคำสั่งนะคะว่าคำสั่งกระเช้านั้นมาถึงจุดตรงที่ขึ้นหรือยังถ้าถึงจุดที่ขึ้นแล้วเราก็นำบัตรคำสั่งนะคะตัว B นะคะมาเขียนลงไป ในส่วนข้ออื่นๆที่จะนำสัตว์ทั้งสามตัวขึ้นไปนั้นนะ ครูขอให้นักเรียนทำเองนะคะแล้ว เเดี๋ยวครูจะรอตรวจของทุกคนอยู่นะคะและสำหรับ กิจกรรมนี้นะคะในข้อสามก็จบเพียงเท่านี้นะคะคุณครูรอตรวจของพวกเราอยู่นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย